ครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Civic FC นะครับเดี๋ยวผมมาดูออปชั่นด้านในกันนิดนึง นะครับรถเข้ามาใหม่ของเรานะหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ3มิติคันนี้เลขไมล์ 86,000นะพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับระบบแอร์เป็น automatic นี่ระบบแอร์เป็น automatic นะครับเกียร์เป็น CVT นะครับโหมดประหยัดน้ำมันเป็น Econ Mode แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะคันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับตัว Civic FC นะครับด้านท้ายของตัวรถคันนี้ก็กว้างนะ เดี๋ยวผมสั่งเปิดจากรีโมทเลย นะครับ นะกว้างมากนะดูนะ สีเทาดำ นะถ้าใครสนใจนะอยากได้เป็นเจ้าของนะ Civic FC 1.8 EL คันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับสามารถตัดสินใจจองรถได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับก็วันนี้นะผมมีรถมาอัปเดตนิดนึงนะหลังจากปรับสภาพเสร็จเรียบร้อย นะครับก็คันนี้เคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็วันนี้จะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผมบอกเลยว่าคอนเซปต์เดิมของผมแน่นอนอยู่กับผมอยู่กับรถสวย นะครับผมฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากดูย้อนหลังก็ดูได้นะคลิปตอนรถเข้าใหม่กับตอนปัจจุบันนะครับผมบอกเลยว่ามีความต่างมากๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Honda Civic นะครับคันนี้เป็น Honda Civic FC นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.8 นะครับเป็นรุ่น EL นะครับเป็นตัวรองท็อป นะครับโฉมนี้จะมีตัว E EL แล้วก็เป็นตัว RS นะครับคันนี้เป็นตัวกลางนะเป็นสีเทาดำปี 2021 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 86,000 กิโลนะครับป้ายแดงมือเดียว นะครับ นะคันนี้เสนอขายเพียง 659,000 บาทนะครับได้สีเทาดำนะครับตัว EL เนี่ย ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว E กับตัว EL ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับถ้าเป็นตัว RS เนี่ยไฟจะเป็น LED หมดเลยนะเป็น LED เต็มดวงเลยนะครับแล้วก็พวกกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม นะครับแล้วก็พวกไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ครอบด้วยโครเมียมแบบนี้ นะครับคันนี้คือ RS เอ้ยคันนี้คือ EL ขออภัยนะ 1.8 EL นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน นะครับ คันนี้มันดีตรงไหนรู้ไหม ผมบอกเลยแบบสรุปตัดจบเลยไม่ต้องคิดเยอะรถปี 21 ก่อนหน้านี้เรามีเทาดำปี 19 เราขาย 659 เหมือนกัน นะ คันนี้ปี 21 เราขาย 659 เท่ากันนะครับถ้าใครสนใจผมบอกเลยว่าคันนี้พิเศษแน่นอนนะรถไม่มีกระทบ นะครับเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยราคาสำหรับตัว Honda ปรับค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มมาก 659,000 บาทนะครับนะตัว EL ครับมีไฟเลี้ยวฝังมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะล้อแม็กก็จะเป็นลายสีเทานะมันเป็นสีเดียวกับตัวรถแหละที่จริงอ่ะ นะเป็นสีเทาดำนะเป็นดิสสี่ล้อคันนี้ก็รัดเรื่อง Dunlop จากป้ายแดงมานะครับ Dunlop ป้ายแดงยางปี 21 นะครับก็เป็นยางติดรถตั้งแต่ออกศูนย์มาเลย นะครับสีก็เป็นสีเดิมทั้งคันนะฝากระโปรงแก้มประตูนะสีเดียวกันหมด นะครับกระจกก็เป็น Honda แท้ นะครับกระจกเป็น Honda แท้ด้านหน้า นะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีตัว lane watch มาให้ นะครับเป็นกล้องนะครับระหว่างมุมอับสายตาฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับสำคัญนะสำคัญมากถ้าใครขับรถยังไม่ค่อยคล่องหรือไม่ค่อยแข็งนะมุมอับสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวานะครับแต่คันนี้ตอบโจทย์นะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็ประตู นะครับบานหน้า นะสีเดิม นะครับมือเปิดเป็น keyless ติดฟิล์มมาแล้วนะครับมีกันสาดนะซีวิก นะครบ นะครับด้านหลังก็เช่นกันนะประตูเดิมสีเดิมบางๆนะครับติดกันสาดมาให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้เป็นดิสหลังนะเป็นดิสหลัง นะครับล้อแม็กก็ลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับพร้อมโลโก้ Honda จริงๆแม็กเดิมก็สวยมากเลยนะคันนี้นะแล้วก็ด้านใน ปกติมันจะปล่อยโล่งใช่ไหมแต่ Honda เดี๋ยวนี้เขาทำมาดีนะเป็นกำมะหยี่หมดเลย เวลาทำความสะอาดก็ใช้น้ำแรงดันสูงอัดแล้วก็ออกเรียบร้อย นะครับ คันนี้ที่ได้ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวสปอยเลอร์ หรือ wing หลังนั่นเองเป็นสปอยเลอร์นะครับอันนี้ก็ติดมาจากศูนย์ นะครับเป็นตัว EL แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น LED ดวงใหญ่ LED ดวงใหญ่นะครับพร้อมโลโก้ Civic นะพร้อมโลโก้ Civic นะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับ นะโอ้ยสเกิร์ตเขาใหญ่มากเลย ยาวเท่าตัวถังเลย นะครับนี่นะไฟท้ายโลโก้ iVTEC ไฟทับทิมมีให้ นะครับมี diffuser แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับ diffuser ตัวนี้ก็ เป็นสีดำด้านนะตัดกับโครเมียม นะครับ มีกล้องให้เรียบร้อยนะครับฝาท้ายก็เปิดแบบเป็นแบบ soft touch ก็คือกดเฉยๆ นะครับ ภายในห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยกว้างกว้างมาก นะครับคันนี้เราก็มีถาดยางมาให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยล้อยางอะไหล่แล้วก็เก็บให้อย่างดี นะครับอันนี้รถปรับสภาพเสร็จแล้วจะเห็นได้เลยว่าเนียนกริบเนียนกริบกริบนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีเม็ดอะไรเลยนะครับสะอาดมาก นะครับโครงสร้างนะครับด้านท้าย นะดูนะ เม็ดอาร์คนะครับ หรือว่าเขาเรียกตัว pod นั่นเองนะเม็ดอาร์คเดิมนะครับฝากระโปรงท้ายก็เดิมเนี่ยซีลทุกอย่างอยู่ครบ นะครับยาวหมดเลยนะเนี่ยเดิมมานี่ถึงฝากระโปรงข้างบน นะครับ นะด้านล่างนะเดิมหมด นะครับคันนี้การันตีได้เลยไม่มีกระทบจากด้านหลัง นะครับฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีเก็บสี นะแล้วก็ภายในนะดูนะจะเป็นโทนสีเบจนะครับตัดกับสีดำ นะครับแล้วก็ ที่เขาเลือกตัวเบาะเป็นสีเนี้ย นะมันทำให้รถเนี่ยดูกว้างนะครับแล้วดูแบบละมุนนั่งสบาย นะแล้วตัวเบาะเหมือนที่ผมบอก Honda เบาะมันจะ slope ขึ้นแบบนี้นะเบาะมันจะไม่ได้ตรงอย่างนี้เวลาเรานั่งอ่ะมันจะสบายมากๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เวลาเรานั่งอ่ะตัวเรามันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะตัวเรามันจะเอียงไปอย่างนี้ นะครับทัศนวิสัยเวลาเรามองไปด้านหน้ากับกระจกด้านข้างเนี่ยสบาย นะครับ มีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยนะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำ นะครับตัวเบาะก็เป็นโทนสีเบจนะทั้งหมดเลยนั่งสบายนะ Honda เป็นรถรุ่นหนึ่งที่เบาะหลังนั่งสบายเหมือนกับ Toyota Camry นะครับแต่ Honda นี่ทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น Jazz City Civic Accord นะจะนั่งสบายหมดเลยเบาะด้านหลัง นะครับ นะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้านะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนแล้วมีออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง นะครับสำหรับ Honda Civic ตัวนี้ นะครับออปชันหลักๆนะเดี๋ยวผมไป test ให้ดูด้านนอกนะ อันนี้ด้านในเราดูก่อนว่าเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับเบาะคนนั่งเป็น manual นะครับ พอขึ้นมานะครับอันนี้เป็นกุญแจของเขานะเป็น smart keyless นะครับหลายท่านงงว่าเอ้ยแล้วเวลาจะเข้าเกียร์นั้นทำไงนี่มันมีนี่อยู่ นะครับเสียบคืนได้นะเข้ามาปุ๊บเข้ารถปุ๊บเหยียบปุ๊บกดสตาร์ทเลย ชึ่งเลยทีเดียว นะครับระบบแอร์ก็เป็น auto นะ เราเซตเลย แอร์เป็น auto หน้าจอตรงนี้ก็จะขึ้นโลโก้ Honda มานะครับ จอเป็น touch screen แบบนี้ จอเป็น touch screen แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้ auto เราปรับเป็น manual ก็ได้นะความแรงพัดลม นะครับ อุณหภูมิปรับฝั่งนี้นะครับอิงได้จากตรงนี้ นะได้เขียนว่า temp แล้วก็ตัวเลขนะครับตั้งเป็น auto ดีกว่าสบายสุด นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะเครื่องยนต์ 1,800 เกียร์เขาก็จะมี P R N D S L นะครับมันจะเป็นการใช้งานถ้าเกียร์ D ปกติเกียร์ได้ ถ้าจะแซงหน่อยก็เป็นเกียร์สปอร์ตก็คือเกียร์ S นะถ้าแบบ อย่างเช่นใครขับไปเที่ยวเชียงใหม่นะไปแบบ ลำปางเชียงรายนะขึ้นเขาชันๆต่อเนื่องนะใช้เกียร์ low นะไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงอ่ะ สะดวกสบายนะแล้วก็เกียร์ R เวลาเข้าปุ๊บมันก็จะมีกล้องพร้อมเซ็นเซอร์นะ กล้องก็จะมีเลือก3โหมด นะครับดูได้3แบบ นะแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน นะจริงๆแบบนี้น่าจะเสถียรสุด นะครับแล้วก็โหมด ประหยัดน้ำมันก็จะเป็น Econ Mode ให้ นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้า นะนี่เบรกมือไฟฟ้า สบายพร้อม auto brake hold ด้วยนะครับเวลาติดไฟแดงก็ไม่ต้องเมื่อยเลยติดไฟแดงคาเกียร์อยู่นี่เลยปุ๊บเรากดนี่เลย ปาบ นั่นแหละแล้วรถมันก็จะไม่ไหล นะครับมันก็จะแบบไปอยู่สบายๆ นะพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะฝั่งนี้ควบคุมหน้าจอนะแล้วก็สั่งงานฝั่งนี้ด้วยรับสายวางสายได้หมด นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็น cruise control ล็อกความเร็วนั่นเอง นะเรากดใช้นะได้เลยมันจะขึ้น cruise main ที่หน้าจอ นะครับแล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ที่ปัดน้ำฝนฝั่งซ้ายก็เป็นออโต้ นะครับต้องบอกว่า สวยน่าใช้งาน นะครับเลขไมล์เพียง 86,000 กิโล นะครับกับ Honda Civic นะครับคันนี้นะครับปี 21 นะคันนี้ปี 21 นะครับ คุ้มมากๆนะครับ นะถ้าใครอยากดูความเปรียบเทียบก่อนหลังก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับตอนรถเข้ามาใหม่ นะครับ มันก็จะเห็นถึงความแตกต่างแล้วก็ จะได้รู้ว่ารถตอนเราซื้อเข้ามาเป็นแบบไหนพอเราทำเสร็จแล้วเป็นแบบไหนนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราถ่ายคลิปจะมีรถตั้งเข้าใหม่แล้วก็รถปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรถทุกคันเราจะเห็นเลยว่าไม่มีกระทบนะ คันนี้เดิมมาก นะครับปี 21 ดูหัวน็อตนะครับไม่มีขยับ นะครับตัวล่างด้วย นะครับแล้วก็ไล่มานี่นะหัวโช้คเดิม paint mark อยู่ครบนี่ก็ paint mark อยู่ครบ นะครับคานนะครับด้านขวาเดิม นะครับ ด้านนงด้านหน้านะครับคานหน้าซ้ายเดิม นะครับสวยเนียนแบบนี้นะครับโครงสร้างตัวถัง สวยๆ นะครับนะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะใครอยากได้ตัว Civic FC เขาเรียกว่ามันเป็นรถที่ มันเป็นซีดานสปอร์ตแล้วกันมันเป็นซีดานสปอร์ต นะครับเรียบหรูประหยัดแรง นะดูแลง่ายนะครับถ้าใครสนใจสีเทาดำคันนี้อยากเป็นเจ้าของก็รีบโทรเข้ามานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างหรือ Line แอดได้เลยนะเราพบกันได้เลยที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับวันนี้ผมเนทธอร์ออโต้กับเจ้าตัว Civic สวยๆคันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ